สวัสดีครับ ผมฟานนะ วันนี้ก็จะมาสุ่ม เอ่อ สมบัติกันนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บ ไม่น่าจะดังเกินไปนะ โอเค เดี๋ยวไปที่กาชา ที่จริงผมกะจะสุ่มมาตั้งนานแล้ว ไอ้สมบัติอันเนี้ย เอ่อ ไอ้หมอน หมอนเทาะ หมอนแห่งแดนฝันเนี่ย แต่ว่าคือตอนนั้นขี้เกียจเล่น ก็เลยไม่ได้สุ่ม อ่ะ เราก็จะสุ่มแคนดี้ดาวตกจรัสแสงด้วย ถ้าได้สมบัติใหม่มาก็ดีนะ อืม ข้ามเลย โอ้ยลืมกด โอเค โอ้โห ทุเรศจัดเลย ไม่ออก โอ้ เอ้ย ไม่ออกจริงเหรอ โอ้ย ไม่ตลกนะ เฮ้ย ไม่ออก โอ้ มันป้ามึง โอ้โห โอ้ให้กูวันเดียว <laughs> กูร้อง โอ้ย เจ็บวะ เจ็บจริง พอเลย อืม มึงทำกูเจ็บเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นอันนี้นะครับ ไอตัว ตัวใหม่ ชื่ออะไรวะ คุกกี้กลุ่มดาววัว โอ้โห ชื่อ ช่างมัน อ่ะ ยังไม่ได้เล่นเลย ผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วย แบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย อ่ะ ดูสีนี่กูจะไหวไหมเนี่ย งั้นก็ไม่คิดว่าจะได้แบบ เอ่อ ครั้งเดียวผ่านอยู่แล้วนะ ถ้ามันแหลกๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ คือขี้กากเกิน เครื่องอ่อนจัด อุ้ย โอ้โห แต่มันสกิลได้บ่อยๆนะ อืม เวลเสียเอาอะไรมาก โอ้ย พุ่งจากสัตว์เลี้ยง ไปดูคลิปคนอื่นมานะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันเก่งนะ อืม เล่นในชิงถ้วยแบบเก่งเลย อืม อืม วันสามละ เฮ้ย โอ้ เกือบไป เออ ได้สนุกดีว่ะตัวนี้ อืม โหนี่มึงยังตามกูอีกเหรอ ใช้ skill บ่อยนะตัวเนี้ยอืม เฮ้ยก็ไป อ่า bonus time ละสองร้อยสี่สิบล้านเหรอ เยอะหรือเปล่าไม่รู้ ในครั้งแรก อันนี้เป็นคลิปคุกกี้รันคลิปแรกของผมนะ แบบก็จะเขินๆหน่อย โอเคเก็บพวงได้ ไม่แน่ใจว่าเซตที่ใช้เนี่ยมันมันมันถูกหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าก็ผลิตผลิตเยลลี่เยอะอยู่นะไอตัวนี้ อืม โหผมคนบ่อย โอ้ไม่เป็นไร